สีเขียวตัดน้ำเงิน กูว่าต้องมีคนคอมเมนต์แน่นอน มันแปลกๆว่ะโอ้ถอยรถเห็นแน่หัวนะ มันเป็นสีอโนไดสีเงาว่ะเฮ้ยทุกคน อยากจะดูหน่อยนะครับว่าคันนี้จะกี่นิ้วสอดนะฮะคันนี้แรงไหมพี่พี
ไม่แรงครับ แต่แซงเต่า
เย้
Can I get a hiya?
สวัสดีเยาวรุ่นชาวไทยที่ใช้ออกซิเจนหายใจทุกคนด้วยนะครับ หายใจแห้งนะวะ <laughs> ชื่ออะไรเนี่ยชื่ออะไร
ชื่อพีครับ
เหรอ
ครับ
อยู่แถวไหน
แถวนี้แหละครับ
กูว่ามึงไม่ได้กลับบ้านแน่นอน หยอกหยอกพี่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 พี่
ครับ
รถใครครับเนี่ย
รถเอิร์ธเล็กครับ
ไอเล็ก
เอิร์ธเล็กครับ
เอิร์ธเล็ก
ครับ
เอิร์ธเล็กไปไหน
ไปฟังหมอลำครับ
ไปฟังหมอลำ <laughs> แล้วก็ทิ้งรถไปเงี้ย
ครับ
ใครใครเป็นคนขับมา
ยันมาครับ
ยันมา มึงไม่ใช้คำว่าเข็นมาวะเออมึงก็บอกว่ายันมาโอ้ย เข็นมาใช่เข็นมา อ่าพี่พีพี่พีอายุเท่าไหร่แล้วครับ
สี่สิบห้าครับ
สิบสี่ห้าประมาณนี้ใช่ไหมคันนี้แรงไหมพี่พี
ไม่แรงครับ แต่แซงเต่า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเชียวเว้ยไม่แรงแต่แซงเต่าเฮ้ยมุกนี้ได้ป่ะเออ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 ขอบคุณพี่พีด้วยนะครับนะเออเดี๋ยววันนี้นะครับพาชมอีกคันหนึ่งนะครับวัยรุ่นอุดรนะฮะดรีมเชงสีเขียว เฮ้ย เพิ่งเคยเห็นสีนี้เหมือนกัน เฮ้ยสวยนะ สีเขียวตัดน้ำเงิน กูว่าต้องมีคนคอมเมนต์แน่นอน มันแปลกๆว่ะ มันคือจังใดวะ บักเอิดเล็กมันคือจังใดวะ
มอผมเป็นคนคิดครับ
แล้วเจียเอาพี่พศสวัสดี
สวัสดีครับ
แนะนำตัวอีกรอบหนึ่งชื่ออะไรครับ
ชื่อเล่นชื่อว่าพจน์ครับ
สีพศ
ชื่อในวงการชื่อสีพจน์ครับ
อย่าเลยขายของหน่อยขายของหน่อยเสื้อเสื้อตัวเท่าไหร่นะตัวเท่าไหร่นะ
เสื้อฮูดแปดแปดศูนย์ครับ แขนสั้นธรรมดา
<laughs>
สามสามศูนย์ครับ
อ่าโอเคโอเคโอเคนี่ขายของให้ด้วยนะเนี่ย <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพาดูรอบคันก่อนเลยนะ แซงก่อนรถบักหำน้อยเงี้ยละอ๋อ มีคำคมพอมาคันนี้ไหม เออนี่นี่นี่ซีพอดซีพอดอ๋อเขาเป็นคนแต่งคันนี้เฮ้ยคันนี้ก็ลงประกวดเหมือนกัน
ใช่ครับ
เฮ้ย คันนี้ก็ไม่ธรรมดานะเฮ้ยอาจจะมีแบบคราบสกปรกเล็กน้อยนะฮะแต่ก็น่าจะเป็นแบบรถที่เคยใช้งานมาอะไรอย่างนี้นะฮะอืมเฮ้ยทรงสวยทรงสวยทรงได้ทรงได้ คันนี้ก็จะแตกต่างแตกต่างจากคันดำ นิดนึงเห็นไหมเห็นคันดำไหมเดี๋ยวซูมเข้าไปให้ดูนี่เห็นคันดำไหม โอ้ถอยรถเห็นแน่หัวนะ นี่คันดำนี่ เด่นไหมโคตรหล่อแต่คันนี้ก็จะต่างกันนิดนึงนะนิดนึงนิดนึง เดี๋ยวพาชมคันนี้บ้างนะครับดีมเขียวนะฮะไม่ค่อยจะเห็นสีนี้นะครับนะโอ้โหเปิดหัวที่เรื่องนี้เลยนะครับผมมองไปแล้วผมแบบขัดตาขัดใจผมมากเลยว่ะพี่พศครับ ผมถามคำหนึ่งครับพี่พศเอ่อพี่พศคิดไงครับเอาน็อตตัวนี้มาใส่ครับ
ไม่มีน็อตใส่แล้วครับ
เวรของกามนะคุณพระ
Can I get a hi?
ใช่ครับ
มีแผนจะเปลี่ยนน็อตไหมครับพี่พี่พศฮะ
ว่าจะไล่น็อตใหม่ทั้งคัน
<laughs> จะไล่น็อตใหม่ใช่ไหม
ใช่ครับ
เออเอาโอเคโอเค แล้วไอเอิร์ธเล็กใช่ไหมเจ้าของรถ
ใช่ครับ
ฝากไปถึงเอิร์ธเล็กเอ้ยไม่ใช่เดี๋ยวพี่พศพี่พศเป็นคนจัดทรงจัดสีตัวนี้นี่หว่าพี่พศคิดไงเอาสีเขียวครับ
ไม่ชอบเหมือนใครครับ
อ๋อแตกต่าง
ใช่ครับ
อยากแปลกต้องแตกต่าง
ใช่ครับ
สีเขียวอะไรแต่งก็จะเป็นสีน้ำเงิน
ใช่ครับ
ใช่ไหม
แต่ก่อนทำเป็นเฟรมสีขาวครับแล้วข้างชุดข้างล่างเป็นสีม่วงครับ
อ่ะ
ไม่อยากเหมือนใครครับ
เออเฮ้ยเฮ้ยแต่สีขาวชุดล่างสีม่วงเอ้ยก็สวยดีนะแต่นี่มันก็คือแบบมันฉีกเลยอ่ะนึกออกไหมคือมันฉีกออกไปเลยอ่ะสีอันนี้เขาเรียกเขียวอะไรอ่ะเนี่ยพด
เขียว
เขียวใบตองไหม
ไม่ครับ เป็นเขียว
เขียวอะไรสักอย่างหนึ่งแหละ
เขียวลองอะไรทองทองแหละ
เหรอ
มุกทองมั้งถ้าจำไม่ผิด
อ๋อเขียวมุกทองเออเออเออเดี๋ยวส่องให้ดูส่องให้ดูเขียวมุกทองแต่แดดมันไม่ค่อยเห็นแล้วเออนี่นี่เขียวมุกทองประมาณนี้ประมาณนี้ไว้ทุกคนเออเฮ้ยสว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 ยนะฮะสวยนี่คือทรงนะฮะแต่สีแปลกมากนะฮะคิดไงก็ไม่รู้แต่แม่งสวยว่ะเฮ้ยชอบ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 แบบนี้นะฮะไปดูต้องการเลยนะฮะชอบต้องการเลยนะฮะเนี่ยมาชุดหน้ากันหน่อยเว้ยพี่พศครับชุดหน้าเนี่ยโอ้โหกระบอกโช้คนี่ทำเองป่ะเนี่ย
ทำเองครับ อันนี้พ่นเองครับ
เฮ้ย เหรอเฮ้ยเนียนอยู่นะเนี่ยอาจจะมีแผลเล็กน้อยนะแต่ถือว่าเนียนในระดับหนึ่งเลยนะฮะ
มันเป็นแผลไอ้ยกรถไปสนามครับ
อ๋อ
เลย ยกขึ้นกระบะสามคันมันเลยขูดกันครับ
อ๋อเอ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 ออ๋อกระบะคันเดียว
ใช่ครับ
ยกรถไปสามคัน
ใช่ครับ
เออเฮ้ยมันก็เป็นรอยธรรมดาเนาะเฮ้ยแต่สวยนะอันนี้สีอะไรเนี่ยสีกระป๋องทั่วไปอย่างงี้เหรอ
ใช่ครับ กระป๋องทั่วไป
ยี่ห้อหยังวะไพ่แลกเตี๋ย
บ่บ่ บ่รู้จักยี่ห้อครับ
กระป๋องสีแดงบ่
บ่ครับ
รูปรถเก๋งอ่ะ
สีขาวครับ
สีขาว เอ ที เอ็ม
น่าจะแม่นครับ
เออเลเลแลน
มั้งครับ
เออ <laughs> ไม่น่าถามเนาะเขาเรียกสีอะไรเองเองจำกระป๋องได้ไหม
จำกระป๋องไม่ได้ครับ
เหรอ
จำได้เป็นน้ำเงิน H H เท่าไหร่แหละ
อ่าอ๋อถ้าจำไม่ผิดนะ
H หกสิบมั้งถ้าจำไม่ผิดครับ
เออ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 ตัวเฮดนำหน้ามันจะเป็นแบบสีออกแก้วๆหน่อยนิดนึงอะไรเงี้ยถ้ามีรหัสเฮดนำหน้าอันนี้กูเดานะเอออันนี้กูเดานะยังไม่ต้องเชื่อกูนะครับนะกระบอกโช้คเดิมไหมเนี่ยพี่พศ
อันนี้ของร้อยสิบครับ
อ๋อของร้อยสิบใช่ไหมจัดทรงยังไงครับคันนี้ดูดูดู
โหลดใส่แผงคอมิเนียมครับ แล้วก็โหลด เอ้ย ตัดแกน ตัดแกนสี่นิ้วครับ ยกขึ้นสองมิลครับ
อ่า อ่ายกขึ้นอีกสองมิล
ครับ
สองมิลเหรอ
ใช่ครับ ยกตรงนี้ขึ้นสองมิลครับ
เมียนสองมิลบ่เฮ้ยบ่แม่นสองนิ้วติโอ้แม่นบ่บ่บ่ถึงบ่ถึง
อันนี้สองมิล แล้วก็ตัดแกนอีกสี่นิ้วครับ
อ่า
ใส่แผงคอมิเนียม
เฮ้ย
มีมียุบอยู่นิดนึงครับ
พี่ถามต่อหน่อยพี่ถามเสริมหน่อยเนี่ยปกติพี่เห็นแผงคอมิเนียมปกติมันจะไม่ใช่แบบเงาเงาแบบนี้
ครับ
มันมีขายแบบเงาๆด้วยเหรอ
ไม่รู้ครับ ได้มือสองมาเนี่ย
เอ้าเหรอเป็นไปได้ไหมที่เจ้าของเก่าเขาอาจจะไปขัด
ครับ น่าจะนะครับ
ใช่ไหมเนี่ย ปกตินะที่เห็นเขาขายสำเร็จนะมันจะไม่ใช่แผงคอมีเนียมแบบเงาแบบนี้นะครับคุณผู้ชมครับมันจะเป็นแบบสีด้านๆสีเทาๆนะฮะจะไม่ใช่เนื้อแบบนี้เออแต่อันนี้เงาวะเฮ้ยเหมือนเขาไปปาดเงามาเลยวะเออแต่ก็สวยดีนะ สวยดีสวยดีอันนี้เราปาดเองเลยไหมเนี่ยตัวเนี้ย
ใช่ครับ
อือหืองาน ดี ไอ วาย นะครับน้องๆ สุดจริงว่ะเฮ้ย ปาดเองเลย วิธีการปาดเป็นไงครับพี่พศครับ
ไอเอา ตะไบ
อ่า
ตะไบถูครับ
เอาได้เอาคัตเตอร์ลนไฟไหมเอาพี่ถาม
ไม่ครับ เอาไอ้นั่นอะไอ้เลื่อยอะไอ้เลื่อยเล็กๆอะ
อ๋อ
ไอ้เลื่อยเล็กๆปาดแล้วก็ค่อยๆเอาตะไบถูตามไปครับ
อ่า เออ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 เฮ็ดจังไหนให้มันแตกเนี่ยวะน่ะ
ผิดพลาดเล็กน้อยครับ
<laughs> มันแรงเกินนะนะด็อกเตอร์เออเออทำเองนะผมว่าประหยัดงบดีนะพจน์เนาะ อันนี้คือจัดทรงเองทำเองหมดทุกอย่างเลยไหมภายนอกเนี่ย
ทำเองหมดเลยครับ
เออเฮ้ย ถือว่ามีฝีมือนะถือว่ามีฝีมือนะฮะอ่าเรื่องทำสีนี้ก็โอเคเลยนะสีกระป๋องเนี่ยเออแต่ว่าทำได้ระดับนี้ก็ถือว่าโอเคเลยนะเออชุดดุมเจาะนะครับผมงานทั่วไปนะครับมีขายตามท้องตลาดนะฮะโอ้เดี๋ยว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  โอ้โห มันซุกเล็กซุกน้อยว่ะ นี่มึงเห็นไหมเนี่ย yellow เขียวยันพระเบรกใครพ่นวะ
มันพ่นนานแล้วครับ
เหรอ
แต่ก่อนเขาฮิตไอ้ส้มสะท้อนแสงเขียวสะท้อนแสงครับ
พระเบรกเนี่ยนะ
แม่นครับพ่นหมดคันเลยครับที่แรกอะ
อยู่ว่าทน โอ้โหพระเบรกสีเขียวโอ้โหโคตรเอาเออฮะคันนี้ขอบล้อเท่าไหร่เนี่ยพี่พศคันนี้
หนึ่งจุดหนึ่งเหมือนกันครับ
หนึ่งจุดหนึ่งหน้าหลังเลยไหม
ใช่ครับ
ยางเบอร์อะไรครับ
สี่สิบห้าทับเก้าสิบครับ
สี่ห้าเก้าสิบหน้าหลัง
ใช่ครับ
อ๋อไปไปไปดูฝั่งซ้ายเขาหน่อยนะฮะ กูนี่ อย่างงงเลยนะผมก็ว่าผมคิดว่านะน่าจะมีคนงงเหมือนผมแหละว่าทำไมเขาถึงเอาเป็นแบบสีเขียวชุดล่างเป็นสีน้ำเงินก็ต้องบอกอย่างนี้นะครับ ต่อไปแล้วอยากแปลก
ต้องแตกต่างครับ
เจี๊ยบเลื่อมใส ของจริง <laughs> เนี่ยอ่าโอ้ยเดี๋ยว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  โอ้ ทางคนสีเขียวพี่น้องทางนี้สีม่วงวะ <laughs> เฮ้ย เอาเรื่องวะเฮ้ย เฮ้ย มึงจะเอาทุกสีมันไม่ได้นะพี่พศนะ
มันมาจากอันเก่าครับ
เหรอ
จากขาวม่วงครับอันเก่า
เออถ้ามีสีแดงนี่ฮาเลยนะเนี่ยของแต่งนะ <laughs> ชุดหน้าประมาณนี้นะครับนี่พ่นสีพ่นเองนะครับนะ อันนี้อันนี้ยึดไว้ทำเพื่ออะไรปะบางคนเดี๋ยวมันดิ้นเหรอการดิ้นเหรอ
ให้มันแบบยังไงล่ะ
อยู่ตัว
ให้มันบีบเข้ามาแล้วมันขึ้น แบบนี้ครับ
อ๋อเหมือนเหมือนกับเราเชิดบางโคลนขึ้นใช่ไหม
ประมาณนั้นครับ
ถ้าเกิดเป็นทรงเดิมกินบางโคลนไหมอ่ะ
น่าจะกินครับ
ใช่ไหมเราก็เลยใช้เคเบิลท้ายรัดเพื่อให้ยกเชิดตัวนี้ขึ้น
ใช่ครับ
มันจะได้ไม่เสียบางโคลน
ครับ
เออ genius genius ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ เออแต่กูชอบแผงคอเฮ้ย อันนี้ฝานี่ก็ทำเองใช่ไหมนะ
ทำเองหมดเลยครับ
อ๋อสวยสวยสวย เวลาขับนะฮะ อ่า คุณผู้ชมที่เข้าไม่ถึง ก็อาจจะสงสัยว่า เอ้ยแม่งขับยังไงว่าพักเท้าแม่งไม่มี นะฮะพี่พศเอ่อ ขับขับยังไงฮะ
เหยียบนี่ครับเหยียบแข้งเลยครับ
เหยียบแข้งเลยเหรอ
ใช่ครับ
ตรงนี้นะ
ครับ
นี่นะฮะคำตอบนะฮะเขาจะเหยียบตรงนี้กันนะครับ
บางทีก็เหยียบในนี้ครับ
นี่อ๋อบางคนก็แบบขาตรงไปอย่างเงี้ย
ใช่ครับเหยียบ
อ่า ขาแบบตึงไปเงี้ยนะนึกออกไหมมันก็จะเหยียบใส่ตรงเนี้ยนึกออกไหม แล้วก็หมอบ นะฮะเหมือนท่าโยคะ เออเออโอเคโอเคโอเคอันนี้ก็จะมีตำหนินิดนึงนะฮะรถใช้งานนะฮะเฮ้ยเคยขับไปโรงเรียนไหมเนี่ย
ไม่ครับเป็นรถออกทีพับทั้งสามคันเลยทำไว้ออก
อ๋อขับไปที่เฉย
ใช่ครับ
เออเออเออโอเคโอเคนะฮะถังมีเนียมนี่พ่นเองไหมเนี่ย
พ่นเองครับ
เฮ้ยเหรอ
ใช่ครับ
ตอนแรกนะทุกคนผมนึกว่าไอ้ตัวเนี้ยเขาซื้อสำเร็จมาเออพ่นเองพ่นเนียนนะ พ่นเนียนนะ โอเคเลย นะ นี่บอกกุชชี่หลุยส์วิตตองก็มาเว้ยอย่ารออันนี้ซื้อซื้อมาไหม
ซื้อครับ
มีมีขาย
มีขายครับ
แผ่นละกี่บาทเนี่ย
จำไม่ได้ครับ
หลักร้อย
หลักร้อยครับไม่ถึงพันครับ
ไม่กี่ร้อยใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่ะ ถามว่านั่งยังไงนะครับปั๊มติ๊กแตกไหม เคยแตกไหม
ไม่เคยครับ
ไม่เคยใช่ไหมปั๊มติ๊กอยู่ตรงนี้ ใช่ไหม เออเอ้ย เดี๋ยวนะส่องดูดิ มันก็จะเป็นแผ่นสังกะสีนะฮะ อ่าโอเคชุดหลังกันบ้างพี่พศ เราชุดหลังหน่อยนะฮะเอาพี่เหลาพี่เหลาคร่าวๆก่อนตัวนี้อาร์มย่น คานกลมเล็กแบบเจาะถอยหูโชกสุดตาราง นะฮะแต่ที่สงสัยคือพี่พศครับ อันนี้พ่นไหมเนี่ย
ไม่ได้พ่นครับซื้อสำเร็จมาครับ
เฮ้ยแม่อันนี้กูชอบอ่ะ มันเป็นสีอโนไดสีเงาอ่ะเฮ้ยทุกคน เห็นไหมอโนไดเงานะเนี่ย สวยเฮ้ย อะไรเนี่ย C R R Shop มันย่อมาจากอะไรวะ
น่าจะรุ่งเรือง
อ่าเดาแล้วหน่อย
รุ่งเรืองอะไรแต่ง
รุ่งเรืองอะไรแต่งรุ่งเรืองอะไรแต่งครับสวิงอาร์มโคตรสวยเลยฮะถ้าร้านรุ่งเรืองอะไรแต่งหรือว่าใครที่รู้จักร้านรุ่งเรืองอะไรแต่งนะครับส่งคลิปให้รุ่งเรืองอะไรแต่งด้วยนะครับชัวร์ปะเนี่ย
ชัวร์ครับ
ส่งมาได้นะครับโคตรอะไรซิ่งรออยู่แจ้วเออขายของหน่อยเอออยากได้นะสปอนเซอร์หน่อยนะฮะอ่า ชุดโช้คหลังตัวนี้พอดแฟคทอรี่แท้
แท้ครับ
แท้นะสูงเท่าไหร่นี่พี่พศ
สองแปดศูนย์ครับ
สองร้อยแปดสิบมิล
ใช่ครับ
นะครับถามว่าเตี้ยแค่ไหนเดี๋ยวให้พี่พศเอารถลงให้ดูดีกว่านะครับอ่าขอผู้ช่วยนะครับพี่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 อ่าใครก็ได้ใครก็ได้มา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  คนหนึ่งคนหนึ่งคนหนึ่ง อยากจะดูหน่อยนะครับว่าคันนี้จะกี่นิ้วสอดนะฮะก่อนจะปิดคลิปนะครับเดี๋ยวเรามาฟังเสียงท่อกันด้วยเลยนะฮะนะ
สตาร์ทไม่ติดครับ
อ้าวจบเลยเวรของกรรมบอกกูแล้วว่าสตาร์ทไม่ติด สองนิ้วฟิตเว้ยคันนี้สองนิ้วฟิตว่ะ สอดไม่ได้เลยนะอ่ะโอเค เสียดายจัง ไม่ได้สตาร์ทฟังเสียง เฮ้ย สุดท้ายแล้ว พี่พศ จุกท่อ จุกท่อ อันนี้เราตั้งใจที่จะพ่นแบบนี้หรือว่าเองพ่นเลยปะ
ไม่ครับ มันเป็นท่อตัวใหม่ครับ ท่อโบตัวใหม่ครับ
เขาพ่นมาอย่างนี้เหรอ
ใช่ครับ ปกติเขาปกติเขาจะเชื่อมสามรูใช่ไหมครับ
แบบแรก
อันนี้เป็นเชื่อมหมดเลยครับ
อืม
แล้วเขาพ่นสีทับเลย
อืม อืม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 ตอนแรกนะแบบแรกที่กูเห็นเลยนะ กูนึกว่าแม่งไดเป็นสีแบบไทเทเนียมนะ ไม่ใช่นะเขาพ่นมาอย่างนี้นะเว้ย เออ ก็เท่ดี อ่าโอเคทุกคนครับผม ชอบคลิปนี้นะฮะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ อยากรถลงช่อง ตอนนี้ต้องการโครงไก่ ต้องการรถเชง ต้องการร้อยสิบและเดม เอามาเลย มันบิดบ่ได้ก็อย่าไปหาบิดมันเนาะ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปหน้าจะไปที่ไหนฝากติดตามชมด้วยนะครับ คลิปนี้ลาไปแล้ว สวัสดีครับ จ้า สำนี้นะฮะสามสองหนึ่งแยกแก้ว